ไก่สดสดต้อง SPM สั่งออเดอร์โทร 098-317-9555 ร้านลูกปัดจัดให้ตามสั่ง น้ำหอมไฮโซแท้ 100% โทร 095-185-9456 สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD888 หมอฤทธิ์ ผ่าดาว youtube.com นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายเดือน ประจำเดือนสิงหาคม 2566 นะครับว่าดวงชะตานะครับของท่านเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้าง นะในเดือนนี้จะมีดวงดาวอะไรซึ่งโยกย้ายราศีบ้างนะครับก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมนะครับช่วยกด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งนะครับแล้วก็กด Super Thanks ให้กับอาจารย์ด้วยก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับที่สนับสนุนช่องรายการให้กับอาจารย์นะครับไม่ว่าจะมากหรือน้อยก็สุดแท้แต่ก็ขอให้ร่ำรวยประสบความสำเร็จนะครับเวลาอาจารย์อัพคลิปอะไรไปแล้วเนี่ยก็จะแจ้งเตือนไปหาคุณทันทีเลยนะครับ24 ชั่วโมงอย่าง Delivery นะครับสำคัญก็ต้องกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งมันจะมีให้กดว่ากระดิ่งเตือนเฉพาะบางคลิปหรือกดเตือนทั้งหมดเพราะฉะนั้นคุณต้องกดกระดิ่งเตือนแจ้งเตือนทั้งหมดอันนี้คุณจะได้รับทุกคลิปเลยนะครับก็มีเหมือนกันนะ FC แฟนคลับบางคนบอกว่าเอ๊ะไม่เห็นมีการแจ้งเตือนอะไรมาเลยแสดงว่าคุณไม่ได้กดกระดิ่งทั้งหมดนะก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับนะกิ้ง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 นะ โอเคนะครับเพราะในเดือนสิงหาคมนี้นะครับ จะมีดวงดาวอะไรซึ่งจะโยกย้ายบ้างนะเพราะฉะนั้นในเดือนสิงหาคมเนี่ยมีดาวย้ายน้อย ถือว่าดีนะ หลายปีที่ผ่านมานี่ชอบมากเลยถ้าดาวไหนย้ายเดือนไหนย้ายน้อยเนี่ยโอ้ยหมอดูสบาย ไม่ต้องอะไรมากมายนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีดาว3ดวงนะจะมีดาวแค่3ดวงก็จะมีดาวพระอาทิตย์ นะครับย้ายเป็นเกษตรในดวงชะตาเนี่ย ในวันที่18สิงหา66เวลา 02:59 น.นะครับในดวงชะตา นะพระอาทิตย์ก็เข้าสู่ราศีสิงห์นะครับมาดาวต่อมาก็คือดาวพระอังคารนะครับดาวอังคารนี้จะย้ายราศีเนี่ยนะครับในวันที่18สิงหาคม66ด้วยเช่นกัน ช่วงเวลา 02:59 น.เหมือนกันอีกแหมย้าย วันนอเวลานอเดียวกันเป๊ะเลย ทั้งอาทิตย์และอังคาร นะครับอังคารย้ายเข้าสู่ราศีกัน นะครับตำแหน่งก็เป็นอังคารอนันต์ซึ่งศักดิ์ศรี นะแล้วก็เป็นมหาจักรนะครับเพราะในดวงชะตาก็ถือว่า มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยก่อนในช่วงแรกแต่ก็ประสบความสำเร็จสมหวังเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็มักเป็นคนหยิ่งด้วยเพราะฉะนั้นก็อย่าหยิ่งจนเกินไปนะ ในดวงชะตา มาพูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระศุกร์นะครับดาวศุกร์นี้จะพักองศา ดาวศุกร์พักองศาหมายถึงเดินโคจรเดินถอยหลังนะครับข้ามราศี ไปอยู่ที่ราศีกรกฎ นะครับตำแหน่งของดาวก็เป็นราชาโชค นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงคือราชาโชคโดยตำแหน่งมันดีอยู่แล้ว นะครับเดี๋ยวค่อยไปว่ากันในเรื่องของคำพยากรณ์นะครับศุกร์พักช่วง 27 สิงหาคม 66 เวลา 10:09 น.ศุกร์พักก็อย่างที่บอกเข้าสู่ราศีกรกฎเป็นราชาโชค นะก็จะดีในดวงชะตา นะครับต่อมาก็จะมีพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญคุณก็ดูตามรายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ บนหน้าจอได้เลยนะครับมีทุกสิ่งให้เลือกสรรนะและช่วงท้ายคลิปเนี่ยก็จะมีเคล็ดลับพิเศษนะครับสำหรับคนที่ดวงชะตาคนดวงตกเนี่ยนะครับเป็นอย่างไร และจะต้องแก้ไขอย่างไรนะครับในดวงชะตาอาจารย์ก็จะมีเคล็ดลับบอกไปให้นะเพราะฉะนั้นสำหรับคนดวงดียังไงก็ดีไม่ต้องห่วงนะครับดีมันก็ดีใจหายนะเดี๋ยวก็จะมีเคล็ดลับบอกในช่วงท้ายคลิปนี้ด้วยนะครับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่15กรกฎาคมถึงวันที่16สิงหาคมนะ ราศีกรกฎเนี่ยถือว่าเป็นจะระราศีหรือจรราศีเป็นราศีต้นธาตุน้ำนะครับเป็นปูนะถือว่าเป็นบุคคลที่ทำอะไรเนี่ยมักมีพิธีรีตรองเจ้าระเบียบนะครับหน้าผากลาบเดินเก้งก้างนะครับลำตัวแบนเดินขาปัดนะเป็นไหมชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับชาวราศีกรกฎเนี่ยดวงชะตาของคุณเนี่ยตั้งแต่ช่วงต้นเดือนสิงหาเนี่ยนะ การเงินก็ยังมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับเป็นมหาจักรหมายถึงที่คุณอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยก่อน นะครับถึงจะประสบความสำเร็จต้องขยันอดทนนะครับการเงินที่คุณได้มาในช่วงนี้ก็ถือว่าได้มากด้วยเช่นกัน นะชีวิตในเดือนนี้คุณก็มีโอกาสที่ดีจะเปลี่ยนแปลงนะครับไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะ เพราะฉะนั้นมาพูดถึงดาวอิทธิพลดาวดวงแรกที่จะย้ายราศีก่อนก็คือดาวพระอาทิตย์ ดาวพระอาทิตย์นี้เป็นดาวเจ้าเรือนภพการเงินของชาวราศีกรกฎนะครับโดยตรง นะย้ายวันที่18สิงหาคม66เวลา 02:59 น.เนี่ยอาทิตย์นี้ย้ายเข้าสู่ภพการเงินครับ ภพกดุมภะก็เป็นเกษตรนะก็คือรายได้ทางด้านการเงินของเจ้าชะตาเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก ในเกณฑ์ที่ดีแล้วกันในดวงชะตาคุณจะมีเงินเข้ามามีเงินให้ใช้จ่ายไม่ได้ลำบากอะไรในดวงชะตาและจังหวะช่วง1เดือนนี้คุณจะดีด้วยบุญกุศล นะครับช่วงนี้ทำบุญอะไรก็แล้วแต่จะประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วของชาวราศีกรกฎนะครับในดวงชะตา นะมาพูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระอังคาร นะครับดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวเจริญภพปุตตะแล้วก็เป็นดาวเจริญภพกัมมะในเรื่องของงานเนี่ย อังคารนี่จะย้ายราศีในวันที่18สิงหาคม66เวลา 02:59 น.เหมือนกัน ย้ายวันเวลาเดียวกันเลยทั้งอาทิตย์และอังคารแสดงว่าชีวิตมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น นะครับอังคารนี้ย้ายเข้าสู่ภพสหัชชะนะในดวงชะตาก็ถือว่าเป็นอังคารอนันต์ซึ่งศักดิ์ศรี แล้วก็เป็นพินทุบาทนะครับมักจะหยิ่งนะ หยิ่งหรือเปล่าชาวราศีกรกฎหรือไม่หยิ่งนะถือว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยจะมีเหตุการณ์ใหม่ๆเกิดขึ้นในสังคมที่เจ้าชะตาเกี่ยวพันอยู่นะครับและมักพบกับปัญหาอุปสรรคอยู่บ้าง นะแต่เจ้าชะตาก็ไม่ย่อท้อ นะครับในช่วงนี้คุณก็จะมีสังคมใหม่ๆมีเพื่อนใหม่ๆ นะครับมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารรวมถึงในเรื่องของงานที่เกี่ยวข้องสังคมนะครับสาธารณประโยชน์ต่างๆงานที่เกี่ยวข้องกับคนเยอะๆก็ถือว่าดีในดวงชะตาของคุณแต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดด้วยนิดนึงเพราะดาวอังคารอยู่ในเรือนดาวพุธเนี่ยคือบางทีรู้สึกอย่างไรก็จะพูดอย่างนั้นพูดตรงๆออกไปนะครับ ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดไว้นิดนึงของชาวลัคนาราศีกรกฎ นะครับในเรื่องของงานก็ดีขึ้นนะก็จะมีงานทำนู่นนี่นั่น นะในเรื่องของการเงินการทองก็จะมั่นคงเข้ามาดี ในดวงชะตาของคุณ นะแล้วก็พฤหัสบดีก็ส่งผลอยู่ภพกัมมะ นะครับเพราะฉะนั้นคุณจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ ในด้านของการงานด้วย มาพูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระศุกร์นะครับ ดาวพระศุกร์นี้จะพักองศา นะครับดาวพักองศาหมายถึงเดินโคจรถอยหลังข้ามราศีเนี่ยข้าจากราศีสิงห์ นะครับมาอยู่ที่ราศีกรกฎ ศุกร์พักมาทับกลุ่มลัคนาชาวราศีกรกฎ เป็นราชาโชค นะครับในวันที่27สิงหาคม66เวลา 10:09 น.เนี่ยถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญนะครับไปจนถึงวันที่28กันยายน66นะดาวศุกร์ก็จะเดินเป็นปกติย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ช่วงเวลา 4:59 น.นะครับเพราะฉะนั้นดาวศุกร์กุมลักเอานี้พูดถึงดาวศุกร์พักก่อน นะดาวศุกร์พักเนี่ยนะครับตามคำพยากรณ์บอกว่าศุกร์พักข้าวแพงทำนายตรงปุรภาษามั่นคงทำนายมานะครับปุรภาษาก็เป็นดาวปากนกนะเป็นดาวฤกษ์ที่20นะเป็นมหัทธโนฤกษ์นะครับก็จะมีฤกษ์ที่20 2แล้วก็11ก็ถือว่าเป็นมหัทธโนฤกษ์ก็ถือว่ามั่นคงในดวงชะตา นะแต่ข้าวของอาจจะแพงนะ แต่ยังไงก็แล้วแต่คุณก็มีให้ใช้ให้จ่าย ในดวงชะตาเพราะว่าตำแหน่งก็เป็นราชาโชค นะครับดาวศุกร์กุมรักเนี่ยก็ส่งผลถึงว่าญาติพี่น้องหรือคนในครอบครัวเนี่ยมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารคุกคีกับเจ้าชะตาตลอดส่งผลให้เจ้าชะตาได้รับสิ่งที่ดีๆนะครับหรือมีโอกาสได้บ้านได้รถได้ทรัพย์สินที่ดินแบบง่ายๆโอ้โห จะมีบ้านมีรถเหรอเนี่ย ไม่พอมีลาบน้ำตกส้มตำด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะได้บ้านได้รถได้เงินได้ทองประสบผลความสำเร็จก็ทีนี้แหละของชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับขอให้ชาวราศีกรกฎร่ำรวยเงินทองประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักคู่ครองยังไม่ต้องมาสนใจ นะครับช่างมันไปก่อนกิโลก็แล้วแต่ช่างมันนะเพราะฉะนั้นนะเอาเงินเอาทองเอางานก่อนดีที่สุดนะครับรวยแล้วก็อย่าลืมกันนะชาวราศีกรกฎนะแหม อันนี้ต่อมามาพูดถึงในเรื่องของพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญกันต่อเลยนะครับ ในดวงชะตาในเดือนนี้นี่พระจันทร์จะเพ็ญ2หนนะ ช่วงต้นเดือนกับสิ้นเดือนนะครับมาพูดถึงพระจันทร์เพ็ญกันก่อนก็คือในวันที่2สิงหาคม66เวลา 01:05 น.เนี่ยพระจันทร์เพ็ญอยู่ที่ราศีมังกรในภพปัตตนิดีในเรื่องของความรักนะครับคุณจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงกันข้าม ถือว่าให้คุณต่อเจ้าชะตาจะมีโชคลาภของชาวราศีกรกฎมีเสน่ห์มากนะครับ ต่อมาพระจันทร์ก็จะดับพระจันทร์จะดับในวันที่16สิงหาคม66เวลา 16:44 น.พระจันทร์ดับอยู่ที่ราศีกรกฎก็อยู่ที่ราศี กรกฎนั่นแหละนะครับระวังในเรื่องของปัญหาอุปสรรค นะครับเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายนะหรืออาจจะมีเรื่องเสียเงินเสียทองเนี่ยก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยของชาวราศีกรกฎนะ ต่อมาพระจันทร์ก็จะเพ็ญอีกนะครับพระจันทร์จะเพ็ญในวันที่31สิงหาคม2566เวลา 8:29 น.พระจันทร์เพ็ญอยู่ที่ราศีกุมในภพมรณะ คุณมีโอกาสที่ดีนะครับในเรื่องของทางไกลในเรื่องของมรดก นะครับถ้าดวงชะตาคุณเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายเนี่ยจะพบนะครับเจอสาเหตุนะครับของโรคเพื่อนำไปสู่การรักษาที่ถูกต้องแล้วก็หายเป็นปกตินะครับถ้าคุณไม่ปกตินะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะรู้ธาตุแท้ของคนด้วย นะครับคือการรู้ธาตุแท้ของคนเนี่ยมันจะดีหรือไม่ดีก็สุดแท้แต่หมายถึงว่าคุณจะได้รับรู้ในสิ่งที่คุณยังไม่เคยรู้มาก่อนของชาวราศีกรกฎ นะครับในดวงชะตานะครับต่อมามาพูดถึงในเรื่องของการโคจรของดวงดาวตลอดทั้งเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอิทธิพลดาวราหูเนี่ยเสียมา นะครับก็เป็นเดือนแล้วเดือนกว่าแล้ว นะเพราะฉะนั้นเนี่ยในวันนี้เนี่ยนะครับตั้งแต่ในวันที่1สิงหา ไปจนถึงวันที่14สิงหาคม นะก็ต้องระมัดระวังในเรื่องปัญหาเรื่องงาน นะครับการติดต่อสื่อสารทางไกลก็ต้องไม่ประมาทนิดนึงในดวงชะตาของคุณจนถึง14นะครับ แล้วก็วันที่5นะ วันที่5จนถึงวันที่14สิงหาคมเนี่ยช่วงนี้ก็ต้องระวังในเรื่องของความเสียหายในเรื่องของเพื่อนไม่ค่อยดีนะครับการเงินการทองก็ต้องระมัดระวัง นะและดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับในช่วงนี้ก็จะมีเกณฑ์การรายจ่ายในเรื่องของอุบัติเหตุเสียทรัพย์ ในวันที่10 11 12 13ต้องระวัง วันที่15ไปจนถึงวันที่22เนี่ยก็ถือว่าดีคือดีหน่อยนะครับเบาไม่ได้มีเรื่องวุ่นวายอะไรมากมายนะครับ แล้วก็มาในวันที่23ถึงวันที่27สิงหาคมอันนี้คุณต้อง ระวังในเรื่องของบริวาร นะครับลาภและผลประโยชน์ไม่ค่อยดีอาจมีเรื่องเสียเงินเสียทอง นะมีปัญหาในเรื่องของเพื่อนฝูงและสังคมเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องผิดใจกันด้วยของชาวราศีกรกฎนะครับต่อมาอันนี้จะมาพูดถึงคนที่ดวงชะตาตกนะครับหรือดวงชะตาไม่ดีมีเคราะห์กรรมเข้ามาเบียดเบียนนะ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องระมัดระวังนะครับสำหรับคนดวงดียังไงก็ดีนะครับไม่ต้องห่วง นะอันนี้มาพูดสำหรับคนที่ดวงชะตาตกนะครับ มันทำอะไรไม่ได้คุณจะต้องเข้าใจ นะครับ คือมี FC แฟนคลับที่มาดูดวงชะตาอาจารย์เนี่ยนะครับก็เป็นจำนวนมากแล้วก็มีบางส่วนนะครับบางท่านเนี่ยที่ดวงชะตากำลังตกอยู่ นะครับดวงชะตาของคุณเนี่ยก็จิตตกไปด้วย บางท่านเนี่ยก็ร้องไห้เพราะความทุกข์ต่างๆนานาถูกหลอกถูกโกงเสียเงินเสียทองถูกญาติพี่น้องหักหลังถูกเอารัดเอาเปรียบเรื่องทรัพย์สินที่ดินมรดก สารพัด นะครับบางท่านก็เกิดปัญหาในเรื่องของหนี้สินคดีความต่างๆนานามีมรสุมชีวิตเข้ามามากมายอย่างหนักหนาสาหัส นะจะหนักจะเบาก็สุดแท้แต่ขึ้นอยู่กับบุญกรรมของแต่ละคนนะครับมันทำให้ดวงชะตาของคุณเนี่ยนะคิดมากต่างๆนานานะครับจิตตกทำให้คุณเนี่ยวิ่งพล่านไปหมดเลย คุณก็ได้ยิ่งทำยิ่งมีปัญหายิ่งทำยิ่งแย่ บางท่านเนี่ยลงทุนไปแล้วเนี่ยนะครับกู้แล้วกู้อีกนะกู้แล้วกู้อีกยิ่งจมยิ่งจมลงนะครับลงทุนไปเท่าไหร่ก็หมดเสียหายเปรียบเสมือนเนี่ยนะครับคุณถมที่เนี่ยถมในน้ำเนี่ยที่ที่มีน้ำลึกเนี่ยถมเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักเต็มนะครับคุณยิ่งดิ้นพล่านเนี่ยยิ่งดิ้นยิ่งรัดตัวเอง นะบางคนเนี่ยโอ้โหแบบจิตเตลิดมากคิดฟุ้งซ่านนู่นนี่นั่นมันไม่นิ่งนะครับมันจะทำให้เกิดแต่ความเสียหายต่างๆนานานะเสียเพื่อนเสียมิตรถูกดูถูกติฉินนินทาสารพัด นะคือคนที่ดวงชะตาตกเนี่ยคุณจะไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นเนี่ยมันไม่ได้หรอก มันก็จะมีแต่เจ๊งกับเจ๊งนะครับมีปัญหาอุปสรรคต่างๆเยอะแยะมากมายไปหมดและดวงชะตาบางท่านเนี่ยนะครับถามว่าเนี่ยจะไปลุยจะไปเอาเรื่องเขาได้ไหมจะไปแก้แค้นหรืออะไรเงี้ยนะคือบอกได้เลยในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับ มันไม่ดีหรอกนะจะมีแต่เรื่องเสียหายเพราะมันควบคุมทำอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคุณจำไว้คุณจะต้องอยู่ให้นิ่งที่สุด อยู่ให้นิ่งและมีสติใจเย็นๆใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหวดีที่สุดนะครับให้คุณเนี่ยเตรียมตั้งรับก็พอนะครับคือการถอยหลังกลับมาตั้งหลักเนี่ยนะแล้วก็รอคอยโอกาสที่ดีๆเนี่ยจึงค่อยก้าวเดินต่อไปเนี่ยถึงจะดีในดวงชะตา นะครับให้คุณเตรียมตั้งรับเตรียมความพร้อม ในการแก้ไขปัญหาต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างมันมีทางออกเสมอ นะครับใจเย็นอย่าคิดฟุ้งซ่าน หลายคนคิดฟุ้งซ่านมากเวลาดูดวงชะตามันคิดอะไรไม่ออกเนี่ยมันก็ไป เตลิดเปิดเปิงไปหมดเลย นะครับเพราะฉะนั้นพยายามใจเย็นแล้วก็มีสติมันมีทางออกทางแก้ไขอยู่แล้วนะครับถ้าคุณมีปัญหาเรื่องคดีความนู่นนี่นะคุณก็ไปปรึกษานักกฎหมายไปปรึกษาทนายความว่าขั้นตอนนู่นนี่นะมันเป็นอย่างไรนะเรื่องคดีต่างๆเนี่ยคือมันใช้เวลานะถ้าจะฟ้องร้องนู่นนี่นั่นมีตั้ง3ศาลเผลอๆในคดีกว่าจะจบสักศาลหนึ่งก็หลายปี นะ3ศาลก็ไม่รู้จะกี่ปีนะครับคือใจเย็นนะครับมันมีทางออกทางแก้ไขเสมอนะอาจารย์ก็เป็นห่วงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าดวงชะตาใครมีปัญหาอุปสรรคดวงติดขัดอยู่ให้คุณเนี่ยหาโอกาสมาดูดวงชะตากับอาจารย์สักครั้งหนึ่งเดี๋ยวอาจารย์จะบอกทางออกทางแก้ไขให้ นะครับว่าช่วงไหนดวงชะตาคุณฟ้าเปิดโอกาสดีๆคุณจะประสบความสำเร็จนะก็จะดูให้อย่างเต็มที่เลยนะครับสำหรับคนที่ดวงชะตามีเคราะห์มีกรรมดวงชะตากำลังตกอยู่นะครับดวงตกมันทำอะไรไม่ได้มากหรอกต้องอยู่ให้นิ่งที่สุดนะครับในดวงชะตาแล้วก็ทางแก้ก็คือให้พยายามสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมเข้าไว้จะเป็นผลดีในดวงชะตาเพื่อผ่อนหนักให้เป็นเบานะครับนะสู้กับสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหนังสือสวดมนต์เนี่ยมีทุกบ้านคุณหยิบมาสวดเลยนะครับมันจะสามารถที่จะผ่อนหนักให้เป็นเบาได้และจะพบกับช่องทางโอกาสในการแก้ไขปัญหาต่างๆมีโอกาสนะครับในเรื่องการปฏิบัติธรรมสวดมนต์เนี่ยจะได้พบกัลยาณมิตรที่ดีนะครับพบผู้ใหญ่ช่วยเหลือเพราะคุณดวงตกทำอะไรไม่ได้ยังไงมันก็ทำไม่ได้แน่นอน นะครับก็เปรียบเสมือนมันเป็น <laughs> ภพวินาศก็ได้นู่นนี่นั่นคือมันทำอะไรไม่ได้ คุณจะต้องหาคนช่วยหากัลยาณมิตรที่ดีหาผู้ใหญ่ช่วยเหลือบุญกุศลสามารถช่วยเหลือคุณได้นะครับถ้าดวงชะตาคุณตกนะ เพราะฉะนั้นติดต่อมาดูดวงชะตากับอาจารย์ได้เดี๋ยวอาจารย์ก็จะบอกให้อย่างเต็มที่ไปเลยนะครับเคล็ดลับในการแก้ไขปัญหาต่างๆแล้วก็บทสวดพระคาถาต่างๆที่ดีๆก็จะบอกไปให้ นะครับแต่ถ้าสำหรับใครที่ดวงชะตาดีไม่ต้องห่วงดีก็ดีใจหายดีก็ต้องเร่งสร้างบุญสร้างกุศลเพื่อหนุนนำดวงชะตาให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปอันนี้ดีในดวงชะตานะครับก็ขอให้ FC แฟนคลับของหมอฤทธิ์ ผ่าดาวทุกคนเนี่ยนะครับประสบความสำเร็จแคล้วคลาดปลอดภัยทั้งปวงมีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาถูกมีโชคลาภถูกรางวัลแจ็คพอตรางวัลที่1 100 ล้านพันล้านบาทประสบความสำเร็จสมหวังกันทุกๆคนเลยนะครับนะสาธุโอมพุทโธทายนโมวินาศสันติสาธุอหังปีสาโทอหังปริโจโรปิสาโทติประสิทธิเตละเมสาธุสำเร็จสำเร็จสำเร็จรวยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกด Super Thanks กดปุ่มขอบคุณให้กับอาจารย์ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับรวย